โอ้ยทางตากูซะเนาะหามึงเอ้ย
โอ้ยจะไม่มวนเนาะ
บุญบั้งไฟไทยอีสาน ประเพณีอีสานบ้านเฮา
เอา เอบัน เอา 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 เออ
เอาละ
เอา บักปอบนะกำมังย่องโพดดอก
หวาน ผู้ชายเมืองนั้นหล่อหล่ออีหามึง มาแต่เมืองไหนก็บ่รู้
อยู่ใส่
กูมากหลาย
อันผู้สาวที่หลอนน่ะ
มาก อุ้ยเขาเป็นจีบเขาบอ
ครับ
จีบยุติ กูเป็นตา เอ้า กูอยากชอบผิวกูเมีย
เอาผู้สาวตัวเนี่ย ฮ่ามึงผู้สาวเมืองไหนคืองามแท้
กูฝากเสียแน่
เมืองโซโล่
เมื่อโซโล่พอเมื่อที่พอมีในนิทาน
ให้ไปจังใดอย่าอ้วน
เชียมเชียม
ไปแบบเชียมๆบ่
เอา ไอ้แน่ เอาโต๊ดจำเยปอบมึง
ขอโทษค่ะหนูโตด
เธอบ่งามเธอบ่เกียม
กอดน้องกอดน้องให้แน่นๆ
ป่าทองเพลงจีบเด้
อ้อมแขนของอายนั้นมีไออุ่น
ป่าทองเพลงมวนอยู่
ยามหนาวจะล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 ะ
อันบ่ถือขี้
รู้ไหมใครต้องการคุณ ช่วยการุณเป็นผ้าห่มบังลมให้ทีตีแตบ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 
อันตีแตดนี่แม่นหยังอ่ะ
เซ็กโซโฟน
เสียโซโฟนดิ อันห้องเพลงจีบดิ
ร้องเพลงจีบ
ตายบอกกูสิมีเพลงจีบเขาบ่นห้องเลยติ ขอหอมแก้มสักนิด ขอจกนิดคือสิบ่มอยหล่น
ไม่เอาหมอยยังไม่โกน
เอาโกนไม่โกนพี่ก็ไม่สนใจ
อย่าเฝ้าชิงสุกก่อนห้ามน้องขอห้ามไว้ก่อนคุณพี่
เอา จกนิดหอมหน่อยนะคนดี
จกนู่นจกนี่ผู้ชายหำไง
เจ้าคงจะไม่รักพี่เกียรติคนหีตีเสียเฝ้าหนีจากไป
โคยงอจริงนะผู้ชายเนี่ย
แล้วมาเล่นหำเขาก่อนทำไม
สัญญาได้ไหมจะสี่น้องเบาเบา
โอ้ยปอบมึงเอ้ย ฮีหี
ไม่หยัง
ฮีหี
ไม่หยัง
หัว
เอาหัวติเหรอ
ตี
หำหำหำ
เอา
หำหำหำ
แม่นหยังอ่ะ
หัว
เอาคือหัวจังสิ
เดี๋ยวเอาเงินก่อน <laughs> เออชี้เสื้อให้เบิกอยู่แบบ
คอยได้บอ คอยคือบ่ได้น้ำหมู บลมมาคู่ยังมาเบา
สิแม่หัวขวัญข่อยเฮ็ดหยัง
ป้าด
ท่วงหยัง
ท่วงเธอนั่นล่ะ
เอาท่วงหนูนี่บอก
แมน
เอา
อันผิวตีนี่
ค่ะผิว
ป้าดผิวหยังคืองามแท้เทิงขาวเทิงเนียนปานสาวเหนือ
งามแต่งามว่างามจนย้อย
เออ ฟ้าสะออนตา มันแม่งไม่เขาตาบ่เนี่ย
เดี๋ยว
อุ้ยอยากหู้อยากทราบ
อยากทราบอย่างคะ
อันแต่น้อยเท่าใหญ่เจ้าสิแตกแดกหาหยังคืองามแต่สะได้อีหาลงเลือดมึง
โอ้ย จีบผู้สาวยังว่าบ่แซบให้
เออเจ้ากินหยังท่านหยัง
แต่น้อยๆบอกค่ะ
แม่น
แต่น้อยๆอีฉันกินข้าวกับกล้วยไงขึ้นมากันเลยผู้งาม
โอ้ยเดี๋ยวเบิ่งปากมันสวิง กล้วยอีหยังคืองามแต่สะเด้
แต่น้อยๆบอกค่ะ
แม่น
ดิฉันกินกล้วยหอมกล้วยตีบกล้วยไข่กล้วยน้ำว้ากล้วยอีอ่องกล้วยพะโล
โอ้
กะเลยผิวเนียน
สงสัยสิเป็นกล้วยพะโล้เน่า
โอ้ย
อันเจ้าอยาก อันขั้นเจ้ากินกล้วยอันนึงนี่เจ้าสิผู้งามขึ้นกว่าเก่าเด้
ว้ายคือสั่งบาแต่ข่อยยังแสวงหาความงามความเนียนอยู่
เตี้ย อันกล้วยอันนั้นแหม
กล้วยหยังค่ะ
อันกล้วยอันตู้หลานตู้หลานเขาว่าแหม
หา กล้วยอีหยังก่อ
กล้วยตู้หลาน
เอากล้วยอันนี้มันกินสุกหรือกินดิบ
โอ้ยเขาก็กินสุกโอ้ยกินดิบสิกินสุกไม่ได้ไม่จะหยึงท้อง
ว้ายมันจีบ่ฝาดสะบอ
เออ ไม่ฝาดพี่รับประกันเลย
เอาต้นยุใสล่ะ
อันต้นมันอยู่ข้างหัวนี่ใกล้ๆนี่ไหม
เอาป้าไปเอาแล้วเอา
อ้าว
มาเป็นแฉน
เอาหยุด อันมึงจีบเอาเลยอีอ้วนยังอีอ้วนอยู่หลอน จีบเอาเลยอีนี่อีนี่ละมันเขาว่าเซ็กจัดอยู่ดิ
ผู้ใดคืออีอ้วน เอา ก็สิไป กันโพด ให้กูจีบอีนี่ตีโอ้ยมาคือนั่ง
เอา